สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับวิธีการประดิษฐ์ ดอกไม้นะครับจาก เปลือกดอกรักนะครับโดยวิธีการ แต่งปลายกลีบนะครับแล้วประกอบเข้าก้านลวดนะครับเป็นช่อดอกไม้หรือถ้ามองอีกลักษณะทรงหนึ่งจะคล้ายๆกับ ดอกไฮเดรนเยียนะครับแล้วเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะใช้นะครับ กลีบเลี้ยงหรือเปลือกดอกรักนะครับที่เรา เตรียมมาได้นะครับตัดนะครับใช้กรรไกรตัดที่ ปลายกลีบนะครับเป็นลักษณะที่เป็นเส้นโค้งนะครับโค้งกลีบนะครับลักษณะนี้ นะครับโค้งนะครับทีละกลีบ นะครับลักษณะนี้ นะครับท่านจะเห็นนะครับว่าเวลาตัดก็คือเราตัดโค้งปลายกลีบนะครับลักษณะเป็นกลีบโค้งพอเวลาที่เราตัดกลีบดอกรักแล้วนะครับมันจะทำให้กลีบดอกรักนะครับมันดีดตัวออกนะครับหรือดัดปลายกลีบตัวเองขึ้น นะครับโค้งไปด้านหลังนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับตัดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราใช้ลวดนะครับเสียบนะครับเสียบที่ ก้านดอกนะครับ เสียบเข้าไปที่ก้านดอกนะครับแล้วก็ นำไปเข้าช่อ นะครับเสียบไปที่ก้านดอก ในลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาเข้าช่อนะครับวิธีการเข้าช่อนะครับเราจะนึกถึงหลักธรรมชาติของ ดอกไม้นะครับว่าจะสังเกตว่าดอกไม้ลักษณะของดอกไฮเดรนเยียนะครับมันจะมีลักษณะที่เป็นกลุ่มซึ่งในกลุ่มของเขาเนี่ยจะมีการเกิดขึ้นมาจาก ช่อนะครับก้านที่มีการแบ่งตัวกันออกมาจากสองดอกสามดอกนะครับลักษณะนี้ผมก็จะเข้านะครับใช้ฟลอเทปสีเขียวนะครับพันก้าน สูงต่ำนะครับสลับกัน ในลักษณะนี้ นะครับเราก็จะได้นะครับตัวช่อ ลักษณะนี้ ดัดนะครับแต่งช่อ นะครับจากนั้นนะครับเราใช้ ลวดต้นนะครับที่เป็น กิ่งยาวนะครับแล้วก็ฟลอเทปนะครับเมื่อกี้นี้เราตัดแบ่งครึ่งฟลอเทปอันนี้เราใช้ฟลอเทปนะครับทั้งม้วน นะครับที่เป็นม้วนที่เราไม่ตัดแบ่งนะครับพัน พันทีละก้านนะครับ ช่อหนึ่งนะครับจะอยู่ประมาณที่ สี่ถึงห้า ดอกหรือช่อที่เราเข้าแล้วนะครับช่อนี้ผมจะใช้สามดอกนะครับเข้า นะครับ เข้าไปรอบๆนะครับ เป็นทรงพุ่มนะครับ วางสลับสูงต่ำนะครับ โดยธรรมชาติของดอกไม้นะครับ จะมีการวางดอกนะครับ ที่มีความสูงต่ำ นะครับ แล้วก็พันลงมาด้านล่าง นะครับ พันลงมาด้านล่าง ลักษณะนี้ นะครับ จากนั้นนะครับเรา แต่งนะครับ แต่งตัวดอก แต่งตัวช่อนะครับ มีการดัดออกมาด้านนอกนะครับ นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าใครจะเพิ่มนะครับ ปริมาณดอกเข้าไปอีกก็ได้นะครับ แต่ในวันนี้ผมก็สาธิตให้ดูนะครับ เป็นการเบื้องต้นถึงวิธีการนะครับ ตัดกลีบ การเข้าช่อ แล้วการประดิษฐ์ลักษณะของช่อนะครับ วิธีการนำไปใช้นะครับ เราก็ไปใช้สำหรับจัดแจกันหรือช่อดอกไม้นะครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือใช้เป็นช่อติดผมเจ้าสาวก็ได้นะครับ แทนดอกไฮเดรนเยียนะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้จริง ดอกไม้สด